วันนี้เรามาใส่ขอบกระโปรงหางปลากันนะคะ เป็นกระโปรงหางปลาเอวสามสิบนะคะ เอวสามสิบนะคะ ขอบแล้วก็จะใช้วิธีต่อ เพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าไหม ผ้าไหมหยอดเงินหยอดทองนะ ภาษาช่างเขาเรียกว่าหยอดเงินหยอดทองนะคะ มันเป็นผ้าไหมทอมือนั่นแหละ แต่ว่าเขาไป เติมแต่ง ให้มันสวยขึ้น ให้ลายมันเด่นชัด จะได้สวยๆ นี่แบบนี้เลย ลายมันก็จะสวยขึ้น มันจะดู มีราคาดูหรูขึ้นนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีต่อเพื่อที่จะไม่ให้มันสัมผัสผิวเรานะ นี่ใช้ซับในก็หลบลงไป พาใส่ขอบนะคะ ขอบมันก็จะใส่ได้หลายวิธีนะคะ แต่ว่าช่างตุ้ยจะใช้วิธี เย็บด้านนอกแล้วก็พับกลับเข้าไปด้านในนะคะ อันนี้ช่างตุ้ยเย็บล็อกไว้นะคะ เย็บล็อกไว้แล้วเราก็สะกิดให้ขาด สะกิดนะคะ สะกิดให้ขาดเลย เพราะว่าด้านในตรงนี้ที่เราสะกิดนี่คือ เวลาเราเย็บขอบเสร็จเราต้องดึงได้ที่เราเย็บล็อกออกนะคะ เพราะว่าเส้นนี้เราเย็บล็อกเฉยๆ เราเย็บขอบเสร็จเราก็จะได้ดึงออก พอเราดึงข้างนอกออก ข้างในตรงนี้มันก็จะเด้งออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราสะกิดไว้ สะกิดให้ขาด ถ้าเป็น ผ้าไหมแบบที่ไม่ต้องหยอดเงินหยอดทองเราก็ไม่ต้องต่อผ้าก็ได้ หรือจะมีผ้าพื้นมาทำขอบเอวเลยก็ได้ ไม่ต้องต่อก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ช่างตุ้ยว่า บางคนจะจะแพ้ แต่พูดถึงมันก็ไม่เชิงว่าแพ้นะ มันเหมือนจะคันๆ มันจะทิ่มๆประมาณนี้ ช่างตุ้ยก็เลยต่อ มันสวยนะ หยอดเงินหยอดทองนี่มันสวย ผ้าไหมเราดูมีราคาเพิ่มขึ้นนะ กลัดให้ตรงตามเส้นกลิ้งนะคะ เส้นกลิ้งขอบเอวที่เรา กลิ้งไว้แล้วก็เนาซับในติดไว้นะคะ กระโปรงหางปลาเราจะทำซิปหลังก็ได้ ซิปข้างก็ได้นะคะ หน้าหลังเท่ากัน เราทำหน้าหลังเท่ากัน เราต้องดูเส้นให้ตรงกัน จุดที่เรามาร์กไว้ เอวสามสิบก็คือตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไล่ตะเข็บ ให้มันเสมอกัน ขอบเอวกับตัวกระโปรง ให้มันเสมอกันให้มันตรงกันนะ ว่าถ้าเกิดว่าขอบมันยาวเกินก็แสดงว่าเราต้องขยาย ตัวกระโปรงออกอีกนะคะ หรือว่าถ้าขอบ มันสั้นกว่า เราก็ขยับเอวกระโปรงของเราเข้าอีกนะคะ อ่า มันจะเสมอพอดีเสร็จแล้วเราก็จะเย็บนะคะ เรามาแบ่งปันวิธีการตัดเย็บกันนะคะ วันนี้เรามาเย็บขอบ เย็บขอบกระโปรงหางปลา อ่า เสร็จแล้วเราจะเย็บกลับนะคะ จับตรงที่เราเย็บต่อเลย จับพับลงไป ด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็เย็บ เราต้องดู ฝั่งทางโน้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเย็บไม่โดนผ้าข้างล่าง รู้สึกว่าผ้าจะมีจำนวนจำกัดนะเนี่ย <laughs> ผ้าจะ ผ้าจะจำกัดซะเหลือเกิน เราเย็บหลบเข้าไปข้างในก็ได้อะ ทุกอย่างพลิก พลิกแพลงได้นะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ถ้ากลัวไม่โดนข้างล่างเราก็เอาแค่นี้พอ ต้องเปิดดูด้วย อ่า โอเคได้ ฝั่งตรงนี้ก็เหมือนกัน จับพับลงไปเลย แต่งมุมให้เขา แต่งมุมให้เขาสวยนิดนึง โอเค นี่แล้วก็พับเข้าไปด้านใน ถ้ามัน ถ้ามันหนากลัวมันไม่สวยแล้วก็เนาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เนาไว้ก่อน ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ ตรงนี้เราเนาไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะเนาเราก็เอาเข็มหมุดนี่แหละ กลัดดูความเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยเนา มันก็หลายขั้นตอนนะ แต่ว่าเวลามันเสร็จ สำเร็จแล้วมันก็จะสวยนะ มันก็จะสวย ตรงไหนตึงตรงไหนย่นแล้วก็จับใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะเบี้ยวเวลาเราเย็บ เบี้ยวไม่สวยอีก กระโปรงหางปลา ถ้าเกิดว่าใครสะโพกใหญ่ มันจะตีบานออกได้ไม่เยอะนะคะ ถ้าใครสะโพกเล็กๆ ผ้าถุงสองหลานะ ผ้าถุงสองหลา ถ้าใครสะโพกเล็กอ่ะ ตีบานออกได้เยอะอยู่นะคะ ตัวนี้สะโพกสามสิบเจ็ด ช่างตีตีบานออกให้เขาเก้าเซน ข้างละเก้าเซนนะคะ แต่ถ้าใครสะโพกใหญ่มันตีบานออกได้ไม่เยอะก็เอาหกเซนก็ได้นะคะ เอาหกเซน แต่ถ้าเยอะกว่านั้น ลาย ลายผ้าถุงด้านล่างของเรามันจะ มันจะไม่ตรงนะคะ มันจะไม่ตรง ก็ประมาณนี้แหละ แปดถึงสิบเซน แปดถึงสิบเซน ถ้าเกิดว่าขยายได้ถึงสิบเซนก็เอาสิบเซนได้เลย ขึ้นอยู่กับสะโพกนะคะ ขึ้นอยู่กับสะโพก เพราะว่า เพราะว่าลาย เพราะว่าลายผ้าถุงอ่ะ มันจะไม่ตรงนะ ถ้าเอาเยอะกว่านั้นน่ะ แต่ถ้าจะเยอะกว่านั้น ก็ได้ แต่ว่าลายผ้าถุงของเรามันต้องเป็นลายแบบ วางสลับหัวสลับท้ายได้นะ ต้อง ต้องวางสลับหัวสลับท้ายได้ แต่ถ้าเป็นลายมีเชิงอ่ะ มันสลับหัวสลับท้ายไม่ได้ มันต้องเอาประมาณนี้แหละ ประมาณ แปดเก้าเซน ลายจะได้ไม่ต้องเพี้ยนเยอะ เนี่ย ตรงเนี้ย พูดถึงตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ที่เราพูดกัน ก็คือเนี่ย ตรงนี้คือจุดที่เราตีสอบ อ่ะ ตรงนี้ด้านหลัง อันนี้คือตะเข็บข้าง นี่ค่ะ ตรงนี้ เนี่ยที่เราตีสอบ ตอนแรกเรา ตอนแรกเราทำให้เขาแปดเซน แต่พอไป ไปวางกับตัวผ้า มันขยับได้ถึงเก้าเซน ช่างตุ้ยก็เลย อ่า เอาชอล์กตีออกไปอีกหนึ่งเซน เป็นเก้าเซน พับลงไปก่อน มุมจะได้สวยๆ ถ้ากลับออกมาไม่สวย เราก็ใช้ ตัวเข็มนี่แหละ สะกิดมันออกมา แล้วก็แต่งให้มุมตรงนี้มันสวย โอเค ที่จริงเราเอาเข็มหมุดกัดไว้อะ เราก็เย็บเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า มันหนา เวลาเย็บมันอาจจะ ผ้าซับในที่เราเย็บกลับมันอาจจะเบี้ยว มันจะไม่สวย แล้วก็จะใช้วิธีเนาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเนาเราก็ใช้เข็มหมุดกลัด แล้วก็จับให้ขอบด้านใน มันเสมอกัน มันจะได้สวยๆ ตรงไหนมันเยอะแล้วก็พับเข้าไปใหม่ ให้มันดูเสมอกันนะคะ เพื่อความสวยงาม ดูแล้วเราไม่ต้องเนาก็ได้เนาะ ไม่ต้องเนาก็ได้เนาะ เย็บเลย เย็บเลย มันหนาอยู่นะ เพราะว่าซับในที่เราใช้เย็บหลบ เราอัดผ้ากาวด้วย เราอัดผ้ากาวด้วยนะ ก็ไม่ได้เลยนะคะทุกคนสะโพกสี่สิบเจ็ด ช่างตุ้ยทำป้ายเปิดให้ ช่างตุ้ยทำป้ายเปิดด้านใน ป้ายเปิดด้านในก็สวยเหมือนกันนะคะ ใส่ซิปข้างทำเข้ารูปเหมือนกัน แต่ว่าเราทำเปิดด้านใน เพื่อที่จะให้ตัวป้ายมันยื่นเข้าไปเยอะๆ มันจะได้ไม่มากองอยู่ฝั่งเดียว ถ้าทำป้ายทบมันจะมากองอยู่ฝั่งเดียวนะคะ เราก็เลยทำป้ายเปิดให้สวยสวยเหมือนกัน สะโพกใหญ่ สี่สิบเจ็ดเนี่ย ขนาด ขนาดผ้า ผ้าถุงสองเมตรนะ ไม่ใช่สองลานะ ผ้าถุงพิเศษแบบสองเมตร ยังทำป้ายทบไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะมากองอยู่ฝั่งเดียว แล้วก็ยื่นแค่นิดเดียว ปกติเราทบแล้วน่ะ ได้สิบ สิบเอ็ด กำลังดี กำลังดี สิบเอ็ด สิบสอง แต่ว่าเจ้านี้ทบได้นิดเดียว ช่างตุ้ยก็เลยทำป้ายเปิดทำเข้ารูปแต่ว่าทำเปิดด้านในด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านในจะเป็นประมาณนี้ ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะติดตะขอ เนี่ย ด้ายที่เราเย็บล็อกไว้เราก็ดึงออกเลย พอเราดึงออกด้ายที่เราสะกิดไว้ด้านในมันก็จะเด้งออกมาด้วย มันจะไม่ค้างอยู่ด้านในนะคะ นี่เราก็ดึงออกเลย นี่เราก็เก็บด้ายมาสอยได้ปกติ เพราะว่าด้ายยังโอเคยังดีอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเราก็ดึงเศษด้ายออกเลย เศษด้ายที่เราสะกิดไว้ด้านในอ่ะมันก็เด้งออกมาด้วย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะติดตะขอนะคะ เห็นโผล่นิดๆหน่อยๆนี่คือเจียนออกเลยนะช่างเฟดูไม่สวยยังไงไม่รู้ เจียนออกเลย มันจะได้ดูสวยๆ เพราะว่ามันเป็นเศษได้ จะใช้วิธีเย็บกลับก็ได้นะคะ แต่ช่างตุ้ยไม่เย็บกลับนะ ช่างตุ้ยใช้วิธีสอย ถ้าจะขยับมาหาตัวเองใกล้ๆมันก็ เพื่อนๆจะไม่เห็นเนาะ กลายเป็นเราไม่ถนัดซะงั้น เย็บขอบเสร็จแล้วก็จะสอยนะคะ อันนี้สอยซับใน เสร็จแล้วก็หมุนนะคะ ตรงหางซิปมันก็จะแข็งหน่อยนะ เราต้องค่อยๆดึง ใกล้ปีใหม่แล้วงานเร่งช่างตุ้ยก็จะมีหลายตัวอยู่นะ เราก็ดึงด้ายเนาออกได้เลยนะคะ ดึงด้ายเนาออกได้เลย ว่าหนาวๆทำงานก็ร้อนอยู่เนาะ โอเค ต่อไปเราจะติดตะขอนะคะ เราจะเอา ตัวเมียนี่แหละติดก่อน ตัวนี้ตัวเมียนะ นี้ตัวผู้ตัวเมียนะ สองสามรอบ อ่า หนึ่ง สอง สาม เก็บริมได้ ตัวเมีย ติดตัวเมียเราก็รูดขึ้นมาก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าเราจะติดตำแหน่งไหน จะได้ตรงๆ มาติดเลย สอยด้านนี้เราไม่ให้ได้โผล่ออกไปด้านนอกนะคะ เราจะใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ตัวเล็กนะ มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ ตะขอ เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นหุ่น นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีใส่ขอบกระโปรงหางปลาของเรานะคะ เอวสามสิบ จะประมาณนี้เลย สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย